ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าตัดผม ฝันว่าตัดผมแปลว่าอะไร ฝันว่าตัดผมแปลว่า ท่านจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ท่านจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์จะมีคนเมตตา จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ท่านจะหมดเคราะห์หมดโศก คุณมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนเป็นทหารตำรวจ หรือแม่บ้าน ฝันว่าตัดผมเนี่ย คุณจะโชคดีในเรื่องมรดก ท่านมีเกณฑ์จะได้มรดก มีเกณฑ์จะได้มรดก มีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นทหารตำรวจ ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะฟุ้งซ่านมากไปหน่อย ฝันว่าตัดผมในตำราพราหมณ์โบราณแปลว่าจะหมดเคราะห์นะคะ เลขนำโชค 6996 6996 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ